สวัสดีค่ะ พบกันเป็นอีกครั้งกับรายการ วาย แอล จี Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันปิดไตรมาสหนึ่งของปีนี้ ปิดมันเดือนมีนาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีนัยสำคัญในหลายๆรูปแบบนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ หลังจากที่ทองคำมีการพักตัวลงมาไม่หลุดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะคะ ก็มีการดีดตัวขึ้นแข็งแกร่งค่ะ ผ่านไฮเดิมปุ๊บ ทองคำก็ดีดตัวขึ้นต่อมาถึงเป้าด้วยนะคะ ถึงเป้าที่เราวางกันไว้ก็คือราวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะคะ ตรงนั้นเนี่ยมีนัยสำคัญในทางเทคนิคหลายๆจุดนะคะ เราไปว่ากันในเรื่องของเทคนิคนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นขออนุญาตเริ่มต้นด้วยราคาทองคำก่อนละกันนะคะว่าตอนนี้ทองเป็นยังไงบ้างนะคะ ทองคำคือเคลื่อนไหวซื้อเข้าขายออกนะคะ ในแง่ของ Gold Spot อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะในขณะเดียวกันนะคะ ราคาสมาคมซื้อเข้าที่ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ขายออกที่ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ ราคา วาย แอล จี นะคะ ดีกว่านั้นเพราะว่าเราซื้อเข้าแพงกว่าราคาสมาคม สี่สิบ บาทต่อบาททองคำ แล้วก็ขายออกที่ราวๆ สามหมื่น กับอีก สามร้อยสิบห้า บาทต่อบาททองคำค่ะ ซื้อเข้าขายออกแคบขนาดนี้ก็สามารถทำกำไรได้ง่ายด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างเกี่ยวกับราคาทองคำเมื่อวานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ มีหลายๆปัจจัยที่ช่วยหนุนทองคำนะคะ หนุนทองในหลายๆมิติ โดยรวมแล้วทองคำได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ การแข็งค่าของสกุลเงินเยน แล้วก็การพุ่งขึ้นเมื่อคืนนี้ของราคาน้ำมันค่ะ เบนขออนุญาตเริ่มต้นด้วยปัจจัยที่กดดันดอลลาร์ก่อนนะคะ ดอลลาร์เมื่อวานถูกกดดันจากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะตัวเลขเมื่อคืนนี้จะเป็นตัวเลข Final จี ดี พี นะคะ ก็คือตัวประมาณการครั้งสุดท้ายหรือครั้งที่สาม สำหรับ จี ดี พี ประจำไตรมาสสี่ของปีที่แล้วค่ะ การประมาณการรอบสองเนี่ยคาดการณ์ว่าตัว จี ดี พี อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขยายตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การคาดการณ์รอบนี้ตลาดก็คาดการณ์ว่าน่าจะเรียกว่าสอดคล้องกับประมาณการครั้งที่สอง ก็คือน่าจะขยายตัวราวๆ เจ็ดถึงเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่าตัวเลขจริงออกมา Final จี ดี พี ออกมาขยายตัวแค่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ถือว่าต่ำกว่าคาด แล้วก็ต่ำกว่าประมาณการครั้งที่สอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันดอลลาร์ให้อ่อนค่า แล้วก็หนุนทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ นอกจากนี้อีกจุดหนึ่งค่ะที่ทำให้ดอลลาร์ยิ่งอ่อนคือการแข็งค่าของยูโรค่ะ เมื่อวานนี้ตัวยูโรเนี่ยแข็งค่าหลักๆมาจากตัวเลขในฝั่งยุโรปล้วนๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยตัวเลข ซี พี ไอ หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของสเปนแล้วก็เยอรมนีค่ะ ปรากฏว่าตัวเลขของสเปนเนี่ยดัชนี ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อในการใช้จ่ายของผู้บริโภคเนี่ยพุ่งขึ้นถึง เก้ จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบ สามสิบเจ็ด ปีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้อในสเปนพุ่งแรงขนาดนี้ ตลาดก็เลยมองค่ะว่า อี ซี บี คงอยู่เฉยไม่ได้นะคะ ไม่ใช่แค่ ซี พี ไอ ในสเปนเท่านั้นค่ะ เพราะว่า ซี พี ไอ ของเยอรมนีก็พุ่งขึ้นเกินคาดเช่นเดียวกันค่ะ ปรากฏว่าตัวเลข ซี พี ไอ ประจำเดือนมีนาเมื่อเทียบรายปีเนี่ยแตะ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขของเยอรมนี ตัวเลขของสเปนที่บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อพุ่งขึ้นแรงมีนัยสำคัญในตลาดเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าดันไปกระตุ้นการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของ อี ซี บี นั่นเองนะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ บ่ายๆนี้เอง จะเห็นได้ว่ามีช่วงเวลาหนึ่งที่ทองคำย่อลงมาก่อน แล้วก็ดีดตัวขึ้นแข็งแกร่งไปทดสอบราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กว่าๆเนี่ยเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีการเปิดเผยตัวเลข ซี พี ไอ หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของฝรั่งเศสค่ะ ปรากฏว่านะคะของฝรั่งเศสเนี่ยไปไกลกว่านั้นค่ะ เพราะว่าตัวเลขนะคะ ซี พี ไอ เดือนมีนาของฝรั่งเศสเนี่ยพุ่งขึ้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่สำคัญคือ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่มีการบันทึกข้อมูลในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เลยนะคะ เป็น Fresh Record เลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เงินเฟ้อในฝั่งยูโรโซนพุ่งขึ้น ทั้งสเปน ทั้งเยอรมนี ทั้งฝรั่งเศสแบบนี้ตลาดก็เลยมองค่ะว่า อี ซี บี ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะนะคะ ต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้แล้วล่ะนะคะ ก่อนหน้าเนี่ยตลาดก็คาดการณ์นะคะว่าภายในสิ้นปีนี้ภายในเดือนธันวาเนี่ย อี ซี บี น่าจะมีการขึ้นตัว deposit rate หรือว่าตัวอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ธนาคารพาณิชย์ฝากไว้กับ อี ซี บี จากตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะขึ้นค่ะ ขึ้นมาแต่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคม แต่หลังจากมีการเปิดเผยตัวเลข inflation หรืออัตราเงินเฟ้อในฝั่งยูโรโซนที่เรียกได้ว่าพุ่งขึ้นเกินคาด ตลาดก็เลยมองค่ะว่า อี ซี บี ต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยมากกว่านั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่า อี ซี บี จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ สู่ระดับศูนย์นะคะ ก็คือจากติดลบลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สู่ระดับศูนย์ภายในเดือนตุลาค่ะ ก็คือเร็วกว่าการคาดการณ์เดิมนะคะ ปัจจัยนี้เองทำให้ยูโรแข็งค่าค่ะ วันก่อนหน้าเนี่ยยูโรก็แข็งมาแล้วระดับหนึ่งจากการการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่เป็นไปอย่างสร้างสรรค์นะคะวันนี้ตัวยูโรก็แข็งค่าต่อจากเรื่องของตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่เร่งการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของ อี ซี บี ค่ะ ดังนั้นการแข็งค่าของยูโรเป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่หนุนทองคำเมื่อวานนี้นะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นไปหาแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เมื่อวานนี้ค่ะอีกหนึ่งตัวค่ะที่หนุนทองเมื่อคืนนี้คือราคาน้ำมันค่ะ เมื่อวานนี้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นแรงนะคะ แต่ค่ะ แต่ราคาน้ำมันปรับตัวลงแล้วในวันนี้ แล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวลงจากเลเวลประมาณ หนึ่งพั พันเก้าร้อยสามสิบ กว่าๆด้วยนะคะ น้ำมันเมื่อวานพุ่งแรง วันนี้ลงแรงเพราะอะไรนะคะ วันนี้มีข่าวมาค่ะว่าคุณไบเดนเนี่ยน่าจะสกัดเงินเฟ้อนะคะ ด้วยความที่ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นใช่ไหมคะ ก็เป็นตัวเร่งเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐค่ะ ดังนั้นคุณไบเดนต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะว่ายิ่งเงินเฟ้อพุ่งขึ้น เศรษฐกิจแย่ลง ตัวความน่าเชื่อถือของคุณไบเดนนะคะ คะแนนนิยมของคุณไบเดนก็ลดลงเรื่อยๆค่ะ เมื่อวานนี้ก็เลยมีข่าวมานะคะว่าคุณไบเดนกำลังพิจารณา ระบายน้ำมันค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาร์เรลออกจากคลังสำรองฉุกเฉินค่ะ เพื่อให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ เพื่อให้เงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐปรับตัวลง เพราะฉะนั้นค่ะ การที่มีอุปทานเพิ่มขึ้นในตลาดก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้น้ำมันเนี่ยร่วงลงแรงวันนี้ พอน้ำมันร่วงลงแรงก็เลยทำให้ทองคำวันนี้อ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่โดยรวมทองคำยังไซด์เวย์ออกข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปว่ากันด้วยเรื่องของกรอบเทคนิคของตัวทองคำดีกว่า ทีนี้ค่ะวันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญที่เราต้องมอนิเตอร์นะคะ ประมาณทุ่มครึ่งค่ะจะมีการเปิดเผยตัวเลข Core พี ซี อี ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดด้วยนะคะ มีรายได้ส่วนบุคคล การใช้จ่ายส่วนบุคคล รวมถึงจะมี jobless claim หรือว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์เวลาทุ่มครึ่งนะคะ อีกหนึ่งตัวค่ะจะเปิดเผยมาในช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า จะเป็นดัชนี พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกนะคะ นี่คือปัจจัยพื้นฐานที่ต้องติดตาม ทีนี้ค่ะมาดูเทคนิคกันดีกว่านะคะ โดยรวมเป็นยังโปรยเหมือนที่บอกในหัวข้อเลยค่ะว่าโดยรวมน้องทองก็ถือได้ว่านะคะมีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างแข็งแกร่งจากระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ อย่างที่เป็นเรียนว่าเป็นมองว่าชุดดีดอันนี้จะมี สาม ขานะคะ การดีดตัวขึ้นจากบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย จริงๆแล้วอาจจะจบไปที่ หนึ่งเก้าสองแปด ใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่เมื่อวานนี้เขา pull back ย่อลงมาไม่หลุดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยขานี้ก็เลยมีการไถขึ้นต่อค่ะ ไถผ่านไฮเดิมที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ขึ้นมาหาเป้าบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ ถามว่าทำไม หนึ่งเก้าสามเจ็ด หนึ่งเก้าสามแปด ถึงเหนียวนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราวัด Fibo กันไว้แล้วนะคะ Fibo retracement ที่วัดจากไฮของทองคำบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า วัดมาหา low ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า trick ของเราก็คือเราจะ monitor Fibo retracement ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เสมอนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะว่า Fibo retracement ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงกับราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ค่ะ เพราะฉะนั้นตอบคำถามได้ดีค่ะว่าทำไมเมื่อวานนี้โซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ถึงมีแรงขายออกมานะคะ นั่นคือความสำคัญในแง่ของ Fibo ค่ะ แต่ค่ะ หนึ่งเก้าสามเจ็ด หนึ่งเก้าสามแปด เขาเป็น trend line ด้วยนะคะ เป็น trend line ที่ลากเชื่อมจาก high ของทองคำบริเวณ สอง พันหกสิบเก้า นะคะมาเชื่อมกับโซนทองคำบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้ทองยังติด trendline อยู่นะคะ trendline เส้นนี้ค่ะ ติดมาแล้วเมื่อคืนนี้ วันนี้ก็ติดอีกรอบนึง เพราะฉะนั้น trendline เส้นนี้ยังใช้เป็นแนวต้านได้เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ นี่คือตอบคำถามได้ดีค่ะว่าทำไมน้องยังมีการย่อตัวลงมา แต่โดยรวมค่ะ ทองย่อลงมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ยังไม่เสียทรงซะทีเดียวนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขายังสามารถทรงตัวอยู่เหนือโซนนี้ได้นะคะ เป็นฐานของทองคำ เป็น low ของเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะคะ แล้วก็วันนี้เองเขาก็มีการย่อตัวลงมา แล้วก็ทำ low ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ เป็นมองว่าวันนี้ น้องน่าจะมีการออกข้างนะคะ เพื่อรอการ break out ในกรอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นกรอบสั้นๆของทองคำคืออะไรนะคะ กรอบสั้นๆของทองคำคือกรอบนี้เลยค่ะ กรอบล่างจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะคะ หลุดจุดนี้แสดงว่าชุดที่ดีดจาก หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ยมาหา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด คือจบแล้ว ราคาจะมีการพักตัวลงมานะคะ ดังนั้นถ้าหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งหก หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ไม่ต้องรีบซื้อนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยลงมารอดูเป้าในโซนนี้นะคะ กลับกันถ้าหากว่าน้องนะคะ ทองคำเนี่ยไม่หลุดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เขาจะไถออกข้างค่ะ และคงยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบบนนะคะ ซึ่งกรอบบนในแง่ของ high ต่างๆเนี่ยก็คือใช้ high ของวันนี้ แล้วก็ high เมื่อคืนเป็นกรอบค่ะ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด แต่เราจะลืม trendline เส้นนี้ไม่ได้เป็นอันขาดนะคะ เพราะฉะนั้น trendline เส้นนี้ณตอนนี้จะอยู่ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่านโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะคะ ติด trendline เส้นนี้ไม่ผ่าน trendline เส้นนี้ใครที่ยังไม่ได้ขายอยู่ก็ทยอยขายออกมานะคะ ลดความเสี่ยงของพอร์ต แต่ถ้าผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ไปได้เนี่ยก็ค่อยถือต่อไปรอดูแนวต้านถัดไป ซึ่งก็ใกล้มากค่ะ หนึ่งเก้าสามสาม หนึ่งเก้าสามแปด นะคะ ต้านสำคัญที่สุดคือ หนึ่งเก้าสามแปด ค่ะ เพราะอะไร เพราะถ้าผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด จะเท่ากับว่าชุดดีดนี้จบที่ หนึ่งเก้าสามแปด ชุด correct อาจจะจบไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด โลของวันนี้ค่ะ และราคาจะขึ้นมานะคะ หาเรียกได้ว่าเป็น wave ถัดไปแล้วค่ะ จะขึ้นมาเป็น ห้า wave นะคะ ดังนั้นผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด เท่านั้นถึงจะมองขึ้นต่อนะคะ ในแง่ของการผ่าน สามแปด เนี่ย ต้านถัดไปค่ะ ยังใช้โซนเดิมเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ จะเป็น Fibo Retracement ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ นี่คือฝั่งบนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เบนมองว่าวันนี้เนี่ย ต้องเป็นคนที่เล่นเร็วแล้วก็รับความเสี่ยงได้เท่านั้นถึงจะเทรดนะคะ เพราะว่า gap ในการทำกำไรจะค่อนข้างแคบมากๆนะคะ ถ้าหากว่าเทรดเป็นราคาบาทก็อาจจะติดได้ เพราะว่าตัวค่าเงินมันอาจจะ offset ตัว gold spot นะคะ แต่ว่าใครเทรดเป็น จี โอ หรือว่าเทรดเป็น spot เนี่ยเป็นว่ากรอบนี้เนี่ยยังเป็นกรอบที่ค่อนข้างปลอดภัยค่ะ โดยรวมถ้าหากว่าไม่หลุด หนึ่งแปดหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งแปด ก็สามารถที่จะเก็งกำไรฝั่งขึ้นได้นะคะ ดีดไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก็ขายนะคะ ผ่าน หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก็ถือต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ไปรอดู หนึ่งเก้าสามสาม หนึ่งเก้าสามแปด ผ่าน หนึ่งเก้าสามแปด ขึ้นต่อนะคะ ยังไม่ผ่านโซนนี้ sideway ออกข้างค่ะ หลุด หนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งหก เมื่อไหร่แสดงว่าชุดนี้ยังไม่จบนะคะ เป้าถัดไปที่เป็นวัดได้เนี่ยมันจะมีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ก่อนนะคะ แต่เป้าปังๆของเขาเนี่ยจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ซึ่งเป็น Fibo Retracement ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เป็น Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น Fibo Expansion ชุดนี้ด้วยค่ะ เป็น Fibo Expansion สีเหลืองนะคะ ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะคะ นี่คือในแง่ของ Technical แต่ฝั่งซื้อนะคะ ยังไงจุด stop loss นะคะ หรือจุดหยุดซื้อของเรายังใช้ low เดิมของวันก่อนเป็นจุด stop loss ก็คือ หนึ่งแปดแปดเก้า นะคะ นี่คือตัวราคาทองคำนะคะ เพราะฉะนั้นรอดูด้วยกันค่ะ น่าจะมีการ break out ได้ในที่สุดนะคะ แล้วก็เราน่าจะได้เห็น direction ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับราคาทองคำนะคะ มาดูบาทกันดีกว่าค่ะ บาทเนี่ยค่อนข้างจะแข็งค่าแรงมากเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้วัดเป้ากันไว้ที่ประมาณ สามสิบสามจุดสองสี่ ใช่ไหมคะ แอบลงมาเกินกว่านั้นด้วยค่ะ ลงมา test กรอบล่างของบาทนะคะ เป็นขออนุญาตขยายนิดหนึ่งนะคะ มาดูสัก time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าบาทเขามีการอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้โซนประมาณ สามสิบสามจุดหนึ่งเก้า สามสิบสามจุดสองศูนย์ เนี่ย เป็นกรอบ trend line ค่ะ เป็นกรอบ up trend line เส้นนี้ ซึ่งเขาก็ยังเอาอยู่นะคะ แล้วก็เกิดการดีดตัวขึ้นในช่วงสั้น แต่โดยรวมค่ะ ตัวบาทเองเนี่ย ถ้าหากว่าดีดตัวขึ้นมาไม่ผ่านประมาณ สามสิบสามจุดสี่ศูนย์ ถึง สามสิบสามจุดสี่แปด เนี่ย ยังมีโอกาสที่เขาจะอ่อนค่าลง แข็งค่าลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่การผ่าน สามสิบสามจุดสี่แปด ปุ๊บเนี่ย จะมีโอกาสที่บาทอ่อนค่าต่อ expansion ไปค่ะ ยืดขยายจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้านสำคัญบาทในวันนี้นะคะ จะอยู่ในโซนประมาณนู่นค่ะ สามสิบสามจุดห้าห้า สามสิบสามจุดห้าเจ็ด นะคะ กลับกันรับบาทค่ะ เป็นมองว่ารับสำคัญบาทก็คือจะเป็นโลของบาท เมื่อคืนนี้ที่ สามสิบสามจุดหนึ่งเก้า แล้วก็เป็นฐานของบาทค่ะ ในช่วงวันที่ สิบแปด มีนาคมราวๆ สามสิบสามจุดหนึ่งสี่ ถ้าหากว่ามีการย่อตัวลงมาไม่หลุด สามสามหนึ่งเก้า สามสามหนึ่งสี่ อาจจะดีดตัวนะคะ แต่ถ้าหลุด สามสามหนึ่งเก้า สามสามหนึ่งสี่ ค่ะ จะเท่ากับว่าเขาหลุด trend line ด้วยนะคะ บาทจะมีโอกาสแข็งค่าต่อ ซึ่งรับถัดไปของบาทจะอยู่ราวๆประมาณ สามสิบสามจุดศูนย์สาม บาทต่อดอลลาร์เลยนะคะ เพราะฉะนั้น trajectory ของบาทก็ต้องลุ้นว่าถ้าอยากให้อ่อนนะคะ เพื่อหนุนราคาทองคำในประเทศคือเขาต้องยืน trend line เขาต้องยืน สามสามหนึ่งสี่ สามสามหนึ่งเก้า ได้อาจจะมีการ rebound กลับในช่วงสั้นนะคะ แล้วก็ไปลุ้นกันว่าแถวแถวประมาณ สามสาม ห้า ห้า สามสาม ห้า เจ็ด จะผ่านไหมนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็น่าจะยังออกข้างถึงแข็งค่าต่อไปนะคะ นี่คือบาท นี่คือตัวราคาทองคำเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ ขอเตือนว่ากรอบแคบนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง ตั้ง stop loss เอาไว้ใจเย็นๆนะคะว่าทองคำจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่โดยรวมเบนมองว่าเนี่ยค่ะ ไม่หลุด หนึ่งเก้าหนึ่งหก หนึ่งเก้าหนึ่งแปด อาจจะไถขึ้นได้อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยค่ะ trend line เส้นนี้ที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก็ปล่อยก่อนดีกว่านะคะ วันนี้gap กำไรอาจจะน้อยนะคะ อาจจะ ห้า เหรียญนะคะ ไม่เกิน สิบ เหรียญซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องสำหรับขาซิ่งเท่านั้นอ่ะที่สำคัญค่ะ เกือบลืมไปแล้วนะคะมันมองว่ามันสร้าง pattern อันหนึ่งนะคะ pattern ที่ว่านี้ก็คือ head and shoulder นะคะ มีไหล่ซ้ายนะคะ ขึ้นทำศีรษะนะคะ แล้วก็ บ่ายๆมาทำไหล่ขวานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำค่ะว่าโซนประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งหก หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เนี่ยเขาเป็น neckline ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุดโซนนี้ไม่ต้องรีบซื้อนะคะ เตือนไว้ก่อนนะคะ ราคาจะ correct ต่อ แต่ไว้ผ่าน หนึ่งพันเอ่อไม่หลุด หนึ่งพันสิบแปด หนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งหก ก็ค่อยว่ากันอาจจะมีจังหวะ rebound แบบสั้นๆนะคะ โอเคค่ะเบนน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะเอ่อก่อนจะลากันไปค่ะ ฝากโปรโมชั่นของ YLG เช่นเคยนะคะ ตอนนี้วางเงินหลักประกัน ห้าหมื่น สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่ง กิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองค่ะ ใครเทรดในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทุก Product ในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ เลยนะคะ เซ็ต ห้าสิบ เหลือสัญญาละ สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าถูกมากๆนะคะไปกลับแค่ประมาณ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง สัญญาเท่านั้นนะคะ Gold Online ก็เหลือแค่ สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง สัญญานะคะ ยู เอส ดี Futures ก็ประมาณ ห้าจุดห้า บาทต่อ หนึ่ง สัญญานะคะ แล้วก็ใครสนใจเทรดในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ ค่ะเอ่อ ที เอฟ อี เอ็กซ์ จะปิดตามวันหยุดไทยใช่ไหมคะ แต่หลายคนมองว่าวันหยุดไทยมันเยอะใช่ไหมคะถ้าเทียบกับวันหยุดต่างประเทศเนี่ย ถ้าไม่อยากติดข้อจำกัดเรื่องนี้ก็สามารถมาเทรดในสัญญา future ต่างประเทศได้ค่ะ ก็คือ YLG Futures มีการร่วมมือกันกับ ซี เอ็ม อี Group นะคะพานักลงทุนไทยไปเทรดในโกในตลาด ซี เอ็ม อี ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่สุดในโลกค่ะ เพราะฉะนั้นก็เทรดได้นะคะ ไม่ต้องง้อวันหยุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Gold Comex นะคะ Indices Futures ตัว Oil Futures Bitcoin Futures ก็มีค่ะ หรือใครออมทองนะคะ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี โกลด์ เซฟวิ่ง ดอท คอม ค่ะ เริ่มต้นออมได้แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น เลือกออมได้ทั้งรายวันทั้งรายเดือน ออมได้ในราคา Real Time ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ รอดูตัวเลขทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ติดตามกรอบที่ให้ไว้อย่างใกล้ชิดค่ะ ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะรอการ break out ให้มี direction ชัดเจนค่อยเข้ามาในตลาดนะคะ ใครรับความเสี่ยงได้มากค่ะ รอดูราคา แล้วก็อย่าลืมตั้ง stop loss ประกอบการลงทุนนะคะสำหรับวันนี้เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ